วันนี้เนาะครูตุ้ยครูปาจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับคลาสมารยาทไทย ซึ่งทุกคนรู้แต่วันนี้เราจะมาเก็บระเบียบ เพื่อให้เข้าใจว่ากราบพระแบบเบญจังคประดิษฐ์ควรจะกราบอย่างไรนะคลาสนี้เป็นคลาสพิเศษเลย ชื่อว่าคลาสมารยาทไทย ทำไมถึงเราต้องเรียน เพราะเราเป็นเยาวชนไทย การที่เรารู้จักไหว้ให้ถูกลักษณะการเคารพผู้ใหญ่ เพื่อเป็นการแสดงอ่อนน้อมถ่อมตน จะเป็นลักษณะที่ดีทำให้เด็กอย่างพวกเราดูน่ารักน่าเอ็นดู และที่สำคัญถ้าเรา เข้าใจประเพณีและวัฒนธรรมไทยด้วย จะทำให้สิ่งเหล่านี้หนูสามารถไปสานต่อในอนาคตได้ด้วย อัญชลี วันทา อภิวาทกราบ ดีมาก เอาไว้สำหรับกราบพระพุทธรูป และกราบพระภิกษุสงฆ์และสิ่งสำคัญที่สุดเลย เวลาที่เราเข้าห้องพระ
เยี่ยมมากแล้วค่อยๆนั่ง
เราจะกราบพระได้อย่างสวยงาม เวลาเราไปวัดกับคุณพ่อคุณแม่ เราก็กราบได้อย่างสวยงามด้วยการกราบแบบเบญจังคประดิษฐ์เดี๋ยวเราลองไปกราบกันเลยแล้วกันเนาะ
แล้วค่อยๆคลานมา เยี่ยมมาก
ปึ๊บ อัญชลี วันทา อภิวาท การนั่งสมาธิทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเอง ทำให้เรามีสติปัญญาที่ดี หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ จงอยู่กับความเงียบ อัญชลี วันทา อภิวาท เป็นเด็กดีนะลูก ตั้งใจเรียน